หัส 9954 สำหรับตัวนี้ค่ะ หน้ากว้างของเขาค่ะ จะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งค่ะ 10 นิ้วครึ่ง ความสูงอยู่ที่ 7 นิ้ว และความหนาค่ะ 3.5 นิ้ว ฐานกระเป๋าค่ะ กัญญาเสริมแข็งเอาไว้ให้หูกระเป๋าค่ะ ทั้งสองสายจะเป็นงานสายแบนทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสะพายเข้าไหล่แล้วแบบไม่อึดอัดไม่โดน ไม่กดทับไหล่นะคะ ตัวนี้สายจะเป็นงานสายแบนทั้งหมดเลยนะคะ ความยาวของสายสั้นค่ะ ตัวนี้สายเส้นสั้น กัญญาสูง 163 สะพายเข้าไหล่แล้วฐานกระเป๋าอยู่แนวเอวสะดือพอดีเป๊ะเลยค่ะนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้ให้ดูแล้วเนาะปักหมุด 4 ตัว ตามด้วยซิปด้านหลังอีก 1 เส้นค่ะ ฝากระเป๋าค่ะด้านหน้า ฝากระเป๋าเปิดปิดด้วยกระดุมแม่เหล็กเปิดมาเป็นงานหนังวัวแท้ทั้งแผ่นค่ะ ตามด้วยซิปปากอีก 1 เส้นสำหรับใบนี้ด้านในค่ะ ช่อง pocket นะคะ แล้วก็ช่องซิปล้วงหลังค่ะ สายสะพาย crossbody 1 เส้นนะคะ pocket ค่ะ แล้วก็ซิปล้วงหลังอีก 1 เส้น 2,790 บาทนะคะ สีค่ะ ม่วงค่ะ ทวนอีก 1 รอบ ทะเลค่ะ สีบอสตันค่ะ บอสตัน สีดำค่ะ ดำเข้าแล้ว คุณพี่ใครจะ F ไปเป็นกระเป๋าทำงาน ดำได้เลย หรือคุณพี่ท่านใดเป็นคุณครูข้าราชการพลเรือนนะคะ F สีกากีได้เลย รอบนี้กากีก็เข้าแล้วนะคะ น้ำตาลค่ะนะคะ สีมอคค่าค่ะ นะคะมอคค่า ตามด้วยสีกากีค่ะ นะคะ ถัดไปค่ะ สีแดงค่ะคุณพี่ อ้อยแดงแซ่บมากอ่ะคุณพี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ตอนนี้กัญญามีให้ F ค่ะ 8 สีค่ะ คุณพี่ใครจะแคปได้เลยค่ะ